สำบายดียามมื้อเช้าทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็ได้ ตื่นไปที่เรียบร้อยเนาะ ตตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งโมงกันทุกคน สี่โมงเช้าทุกคนสี่โมง สี่โมงเช้า สิบเอ็ด นาที ก็คือแบบตื่นประมาณนี้แหละ เอากะน่าจะฮอตอ่า อยุธยาตอน ตีห้าเนาะ ตอนนี้ก็ตีสี่ทุกคนนะ กะเพิ่นก็แจ้งแล้วเนาะว่าใกล้จะฮอดอ่าสถานีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเข้าห้องน้ำกันทุกคน เข้าห้องน้ำก่อน เห็นเขาว่า ใกล้จะถึงสถานีทุกคนเราแปรงฟันน่าจะทันอยู่เนาะ ปากเหม็นต้องได้แปรง ต้องได้แปรง ถึงที่ไม่ได้ล้างหน้าก็ขอให้แปรงฟันแหละทุกคน ถือว่าเป็นการแบบเก็บประสบการณ์ที่แบบ สุดยอดเลยทุกคน
ยา
อ้าวถึงแล้ว
ถึงแล้วอยุธยา
หน่อยอยุธยา ที่ร้านหมู
โอ้
โอ้ของหลายเนาะ
นี่แหละตู้นอน
เนาะ
อืม
เอากาได้ออกก่อน <laughs> คนบางคนก็ยังพันตื่นนอน ไป เดี๋ยว ค่อยๆลงนะจ๊ะ
ได้
มา
โอ้ ดึง
โอ้
เลยตรงนี้ดึงเลย
โอ้โอ้โอ้ ค่ะ โหลงมาก็ฝนตกเลยนี่นี่
ไป
ฝนตกเลย
นะ
ลงมาก็ฝนตกเลย
บอก
อ๋อ เอาทุกคนตอนนี้ก็คือ เราก็มาถึงอยุธยาแล้ว
ต้องรอที่นี่จนกว่าจะสว่าง
ไป <laughs> รอก่อน
มาไว้
มาไวจริงๆ
มาไว้จริงๆเลย
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
อ๋อฮอดอยุธยาแล้ว
<laughs>
โอ้โห มัวเลย
มัวเลยแล้วฝนตกพร้อมอ่ะ
เรามาถึงอยุธยาแล้ว
รถไฟขบวนนี้ก็คือแบบยาวเลยแล้วก็ไวพร้อม แบบว่าแม่นรถแบบผู้โดยสารเนาะจะเป็นรถแบบบรรทุกไฟทุกคน น่าจะเป็นน้ำมันอ้าวรถไฟขบวนนี้ก็คือ จะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกอ่าห้าโมง ตีห้าจะเข้าหกโมงเช้าทุกคนเนาะก็คือท้องฟ้ากำลังเปิดเลยใกล้จะแจ้งแล้วอ่าทุกคนเราก็จะได้เห็นรถไฟเนาะสวนกันไปสวนกันมาเนาะมาจากกรุงเทพบางทีก็กำลังไปกรุงเทพก็มีเนาะตื่นเช้าก็ตอนเช้าๆเนาะก็จะเห็นรถไฟหลายขบวนเลยเนาะที่มาจอดรับผู้โดยสารอยู่ที่สถานีอยุธยาทุกคนนี่รถไฟอันนี้ก็ขบวนนี้ก็จะบ่มีความยาวปานใดเนาะทุกคนตอนเช้าก็จะมีพระมาบิณฑบาตด้วยกับบิณฑบาตตั้งแต่ห้าโมงเช้าเนาะตีห้าทุกคนไปตอนนี้ก็คือเฮาก็มาฮอดอยุธยาไปที่เรียบร้อยทุกคน เป็นการมาครั้งแรกเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าหกโมงเช้าหกโมงเช้าผู้โดยสารบางทางก็ยังบ่ทันได้ออกเดินทางเนาะเพราะว่ายังบ่ทันมีขบวนรถไฟที่ใช้เจ้าของที่จะต้องได้เดินทางนะทุกคนเนาะไปแล้วก็จะมีขัวข้ามพร้อม นี่ไปหยุดรถไฟนี่ สถานีอยุธยา สถานีอยุธยาอ้าวอันนี้จะเป็นบ้านม้า บ้านม้า บ้านโพบ้านม้า บ้านโพอืมป่ะทุกคน ในส่วนเฮากะมาฮอตแล้วเชียงใหม่ โอ้ ไปทางภาคเหนือพร้อม เชียงใหม่ไปทางด้านพูนทุกคน กรุงเทพไปทางด้านนี้ อุบลราชธานีกับหนองคายก็เดินทางไปทางด้านพูนทุกคน ในสุดเฮากะมาฮอดทุกคน อยุธยา เมืองเก่า ของเขาแต่ก่อน <laughs> อันคนมาฮอดแล้วจ้า ไปวันนี้ก็คือเฮาก็ จะได้เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็ ไปหาเช่ารถทุกคนไปหาเช่ารถจักรยานยนต์ แล้วก็ไปหากินข้าวเนาะ แล้วก็จะไปหาที่พักพร้อมทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามเนาะ เราก็ยังบ่รู้ว่าเราจะไปไสแน่ทุกคน เดี๋ยวรอชมนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือเราจะถ่ายรูปเช็คอินอยู่ที่สถานีอยุธยาก่อนในที่สุดเราก็มาฮอดแล้วอยุธยา วันนี้ก็คือเราก็มาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟอยุธยาทุกคนแต่แวบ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 อะไรเนี่ย
อบอบ
อบอบ
อบอบ อบอบ
<laughs> นี่รถหน้ากบ
รถหน้ากบ
รถหน้ากบทุกคน
รถหน้ากบมามีที่อยุธยานะแถวนี้มีอยุธยาที่เดียวเลยรถหน้ากบนี่เป็นรถสองแถว
โอ้ งามเนาะ บอกรถตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊ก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 ผมเป็นสองแถวตุ๊กตุ๊กสองแถวอะไร
รถตุ๊กตุ๊กสองแถว อืมตุ๊กตุ๊กสองแถวเนาะ
นะ พระนครศรีอยุธยา
มันมันตื่นมองมีปลายอยู่ข้างหน้าทุกคน <laughs> อืม
โอ้บัวตื้นดอกก็มีธรรมดาเป็นเป็นทะเบียน
อ๋อ
เป็นทะเบียนเป็นรถตุ๊กตุ๊ก
แต่เถื่อมีแต่ปลายอยู่ข้างหลัง
สีแดงนี่ก็คักอยู่
ก็จะออกมาติดข้างหน้าเลยเนาะอู้คักนะ
เออ
รถหน้ากบ น่ารักจังเลย
หน้ากบ จอดอยู่เมื่อใดที่เดินทางมาที่อยุธยาแล้วลงรถไฟมาท่านจะได้เจอกับนี่รถหน้ากบมีหลายสีเลยสีน้ำเงินสีเขียวสีม่วง
รถหน้ากบ สีส้มมีครบทุกสีเลย
กบ เออ
นะ
ไปครับตุ๊ก
<laughs>
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา
ไป เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่ง
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาโรงเรียนครับ
เริ่มขายเครื่องขายของแล้ว
ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ตอนเช้าก็จะเห็นพระมาบิณฑบาตยามมื้อเช้าทุกคนเนาะ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแบบคนและผู้ที่นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถจากหาที่นั่งให้เป็นที่
ตั้งแต่ตีห้าพุ่นแหละ
มากล้องมา
เรียบร้อยครับ
โอเค
ขบวนรถที่ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วอยู่ส่งทางที่สถานีรังสิต
ระวังรถระวังรถโอ้ไปแล้ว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 รถกบกบ
ดอนเมือง
สีเขียว
กบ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 
ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
กบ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 กะ
กบลอยได้
ที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
เนี่ย เปิดแล้ว
ไปเที่ยววัดพนัญเชิง
ฮะ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ๋อไม่ไม่ไปฟรีพี่จะกลับบ้าน
ฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ฮะเอาจริงเหรอ
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ อ่าเมื่อกี้แวะทักทาย เอฟ ซี น้องปรารถนานะฮะโอ้มี เอฟ ซี ฮอตพีเลยเนาะ
อุ้ย
<laughs> ไป
ไป
เดี๋ยว อันนี้พอดีเลยร้านอาหารเปิดปลาท่องโกนี่ปลาท่องโกอาหารเช้าเดี๋ยวเฮาน่าจะกินอาหารเช้ากันอยู่แถวๆนี้ก็ได้ แล้วก็มีพระสงฆ์มาบิณฑบาตนะฮะ พระสงฆ์มาบิณฑบาตช่วงเช้าๆครับเป็นธรรมดาฮะ เราศาสนาพุทธนี่นี่คือดินแดนของเมืองพุทธ และก็เป็นดินแดนของอาณาจักร อยุธยา อาณาจักรเก่าของประเทศไทยนะอาณาจักรเก่าเลยล่ะเป็นเฮามาอยู่จุดเก่าแก่เลยล่ะจุดนี้บอกไว้ก่อนนะ
เอาตี
จุดนี้ถ้าย้อนไปตั้งแต่สมัยอยุธยาแรกๆนะ โอ้โหบอกไว้ก่อนว่าคนล้มตายกันเป็นหมื่นอ่ะ
เอาตี
ในยินเดียเนี่ยเขาลบกันเนาะ รบกันแย่งชิงดินแดนกัน เยอะแยะมากมายแต่ก่อนจุดตรงนี้คือเออแม่กาลเกตแต่ว่าย้อนไปอดีตเขาก็จะมาขายของ
อ๋อไม่กระเกตดิ
ฮะเอาอันหนังไทยอันนี้
ที่มองตลาดเนี่ย
ประมาณนั้นประมาณนั้นได้อารมณ์ประมาณนั้นจินตนาการเป็น
แม่จินตนาการ
ไทยโบราณนะ
ไทยโบราณ
โบราณเป็นตลาดเช้าครับ ผมมีปลาด้วย ปลาด้วย เขาจะได้ความเป็นไทยๆนะมาอยู่นี้เขาจะได้ความเป็นอยุธยาอ่าเขาจะไปได้ความเป็นอยุธยา
เนี่ยเข้ามาก็เป็น อยุธยาเลยแหละมีความเป็นอยุธยาเลย
อยุธยาเมืองเก่า เมืองเก่าของ
เรื่อง
ของที่ไทยนี่นะเออของฉันแต่ก่อน
ของเธอแต่ก่อน ของเธอแต่ก่อน
ไป เอายังบุเปิดป่ะ เดี๋ยวเอาย้างไปจนสุดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยไหม
โอเคอยากไปเลย
เออ พูดนะ รถไฟกับประกาศกันมืดมือมืดเงิน <laughs> เนี่ยเฮาน่าจะมาเสารถอยู่นี่สายฝนสองร้อยบาท
อ๋อนี่บอก
เออสองวันละสองร้อยบาท เดี๋ยว ห้องอาหารตามสั่ง รถไถตุกตุกเรือเที่ยวแท็กซี่ อืมเป็นเกสต์เฮาส์นำบ่ เป็นเกสต์เฮาส์นำ
เป็นถนนนะ อันนี้ก็รถเช่าคือกันเนาะ
อืม นี่ก็รถเช่ากัน
เช่าเหมือนกัน
จักรยานวันละหกสิบบาทไหวปั้นบ่ล่ะ
<laughs> บ่ไหว
ฮะมอเตอร์ไซค์สองร้อยบาท มอเตอร์ไซค์สองร้อยบาท คุณเงินซาลอนบ้านอากงนี่ไง
ว่าอากงเที่ยวหา
นี่ไงเขาเจอแล้วบ้านอากง
เดี๋ยวเด้อแต่ว่าหลังคามันเปิดเนี่ย
ฮะ
หลังคาคือเปิด
พูนทางในบ้านอากงต้องเข้าไปหลังนี้บ่บ้านอากงนะโรงแรมที่เฮาสิมาพักอะโรงแรมที่เฮาหานี่บ่มันคือหลังคาที่เฮียไป
อ๋อก็จะสร้างมาทางด้านหลัง
พูดพูดบ้านอากงอยู่ข้างในเหรอ
เออค่ะอีเนาะก็ยังเป็นแบบแบบเก่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเบิ่งเฮือนเก่าๆปาดมาเบิ่งนะพี่ โอ้อันนี้เป็นเฮือนตั้งแต่สมัย โอ้
สมัย
หกสิบเจ็ดสิบร้อยปีก่อนพุ่นบ่
กงอาม่าอะ อะเอากงอาม่า
อากงอาแปะ
เปะ
อันนี้บ้านอากงกะนี่
อ๋ออยู่ทางนั้นใน
เขาเออเขาบอกว่ากลางคืนนี้บอกว่าเออสิมีคนยางได้ยินเสียงออดแอดออดแอดออดแอดประตูกับเปิดออดแอดอันอันอ่านในรีวิววะเพิ่นนั่นรีวิวแล้วรีวิวไปพร้อมโหไปพร้อมในบ้านอากง บ้านอากง แต่บ่แม่นหลังนี้ได้หลังนี้บ่แม่นหลังนี้น่าจะถือไฟไหม้นำแหละ อืม
มันหาง
ป้าเดี๋ยวเฮาย่างไปบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา
มีท่าเรือพร้อม
มีท่าเรือพร้อมอ่ะ
เอ้ยนั้นว่า
ฮึ
มีขาเรือกับบ่แพง
ท่าเรือก็บ่แพงอ๋อเฮาก็ตกใจเนาะมาฮอดปั๊บมาโซนเฮาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเลย
แล้ว
ขึ้นรถเลย
เดี๋ยวจินตนาการตอนอัดสาม
อัดสามมันก็ตีลังกากันพอดีแล้วโอ้ยบ่ได้บ่ได้
เนาะ
เออ ไปเฮาไปเบิ่งท่าเรืออยู่ท่าเรือนี้ก็จะมีนี่ปาด นี่มีเขาเรียกว่าหยังเขาเรียกว่าศาล อ่าเดี๋ยวเฮาเข้าไปตรงนี้ท่าเรืออยู่นี่มีสิบบาทอ่าคนสิบบาทเท่านั้นเอง
คนสิบบาท
ท่าเทียบเรือสถานีรถไฟอ๋อท่าเทียบเรือสถานีรถไฟ นี่ฮะ อ๋อท่าเทียบเรือสถานีรถไฟ ไปจะไปไปมาๆเนาะบางทีฝรั่งก็ยังรู้จักขึ้นเรืออ้ายนี่เรือไม่ต้องเดินไกล
เนาะ โอ้
อืมอันนี้อันนี้ไม่ต้องเดินไกล ฝรั่ง มาส่งกันมาจากวัดทางพุ้น
อ๋อมาแล้วมาครับคุณ
มาบิณฑบาตทางฝั่งเอ่อสถานีรถไฟ
ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกจากหม่องนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเลาะเนาะจะมีตลาดยามมื้อเช้าทุกคนอยู่ทางด้านพูนแหละตลาดยามมื้อเช้าเนาะ เราก็จะย่างเลาะๆลิ้นแถวๆนี้ก่อนเนาะเพื่อซ้ำซาเพื่อท่าให้ร้านสายฝนเนาะร้านเช่ารถจักรทุกคนเปิด บางทีก็อาจจะเปิดแล้วล่ะ บางทีเราย่างไปก็อาจจะเปิดแล้วเนาะ ไป
ออโต้
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นตลาดนะ
ตลาดเนาะ
ที่เขาย่างเมื่อเช้า
อือฮึ ข้างนอก
ย่างเมื่อกี้แหละเมื่อเช้าล่ะ
มาเช้าแล้วเมื่อกี้นี้เลย
อ่า
เปิดแล้วร้านสายฝนเปิดแล้ว นี
อืม่ อืม
จะมีทั้งมีอย่างมีหอพักพร้อมเนาะ
อืม
พักเนาะ
เขานั่งท่าอยู่นี่
โอเคนั่งค่ะยังมองนี้
อ๋อเดี๋ยวนั่งรอก่อนเนาะ
นั่งรอก่อน
ว่าจะเช่ารถครับ
อ้าววันนี้ก็คือเราก็ได้รถแล้วทุกคนไอแดง ไอแดงได้ไอแดงซะ ป่ะ ไปละ อึ๊บ
หาที่พักกันก่อนนะครับ
ราคาสองร้อยนะจ๊ะ ราคาสองร้อย เดี๋ยวไปหาที่พักก่อน
ไปสามขีดกับสามขีด
ไป่ อือฮึ
น้ำมันนี่ต้องเหมือนเดิมทุกอย่าง
โอเค
อืม
ไป อืม
อ้าว เราติดปีกแล้ว
<laughs> ติดปีกแล้วเนาะ
ติดปีกแล้ว เดี๋ยวออกจากซอยหน้าสถานีตัวนี้เป็นซอยหน้าสถานีรถไฟนะ
อ๋อ
มีแนวอยู่แนวกิน
หลากหลายเนาะ
หลากหลายเลย
มันอยู่ในเต็มเลยนะ
ละแต่ที่อยู่ตรงที่เลย
อือฮึ
บอไปใส่ว้าย
วาย
ผมไม่ได้บีบนะครับกระเป๋ามันโดนครับผม
<laughs> กระเป๋าโดน <laughs> เรียมแกเลย <laughs> ว้าวรถไฟ
ไปจะไปกรุงเทพ
รถไฟจะไปโคราช
จะไปโคราช
แบบบ้านแรบุรี
พูดพูดปาดปาดถึงราชบุรีเอาเฮาวนกลับนะฮะเดี๋ยวไปหาห้องห้องพักก่อนเดี๋ยวเบิ่งห้องพัก
<laughs> วนกลับไปทางคุณเนาะ โอเค ไป
หน่อยนึงนะฮะเดี๋ยว
ไปหาที่พักก่อน
ไปเบิ่งห้องนี้ นี่ฮะรถหน้าเตาป้ารถหน้าเตา
<laughs> รถหน้ากบบางคนกัน
รถหน้ากบหน้ากบ
รถหน้ากบ <laughs>
อย่า
ท่านผู้โดยสารได้ในชานชาลาที่สอง
โอ้คือเสือดาวเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็ได้เปลี่ยนห้องพักเนาะเปลี่ยนที่พักทุกคนก็เพราะว่า <laughs> อ่าห้องพักอยู่ที่อ่า ทาลาเนาะทาลิน เต็มทุกคนเลยเต็มก็เลยได้มาเบิ่งอยู่ที่ห้องนี้บ่รู้ว่าสิเต็มคือกันหรือบ่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันพักแน่มื้อนี้ก็เป็นช่วงมื้อพัก เต็มหรือไม่เนาะ ก็คือแบบคนหลายอ่ะคนหลาย ตอนนี้ก็คือยังบ่ได้ห้องยังบ่ได้ที่พักเลยทุกคน ไปเดี๋ยวรอท่าอายเพิ่นมาเนาะเดี๋ยวถามว่า มีที่พักหรือไม่ อยู่ที่เทวราชทุกคน เทวราช